We're bad guys. It's what we do.
สวัสดีค่ะมาพบกับการต่อสู้ของสองสาวฮาร์ลีย์ควินน์และพันช์ไลน์การปะทะฝีมือกันครั้งแรกเกิดขึ้นในแบทแมนเล่มที่ 92 ช่วงอีเวนต์โจ๊กเกอร์ War หรือสงครามระหว่างโจ๊กเกอร์และแบทแมนที่กำลังเดือดระอุเลย ในขณะนั้นเองค่ะฮาร์ลีย์และแคทวูแมนกำลังไปยังฐานลับธนาคารมืดของเหล่าวายร้าย ไปหา The Underbroker เพื่อโน้มน้าวให้เขามาช่วยทีมแบทแมนแล้วดันเป็นจังหวะเดียวกันที่พันช์ไลน์เนี่ย เธอก็กำลังคุยเรื่องธุรกิจอยู่ทางฝั่งของโจ๊กเกอร์นะ ก็มาเจอกับบรรดารุ่นพี่แบบบังเอิญจริงๆ มาดูกันเลยนะคะว่าการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรต่อจากนี้ แคทวูแมนถามเลยค่ะ หล่อนเป็นใคร พันช์ไลน์เธอก็ได้ทีเลยนะ พูดเปิดตัวซะเลย ถ้าหากพวกเธอสองคนเป็นมุกตลก เชื่อสิฉันมองพวกเธอมานาน พวกเธอน่ะมันเรื่องตลกชัดๆ และฉันน่ะเหรอ ฉันคือพันช์ไลน์คนที่จะมาจบมุกตลก จบชีวิตของพวกเธอยังไงล่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าพันช์ไลน์เนี่ยก็ชื่อนี้มาจากการที่เธอมองว่าตัวเองเป็นส่วนสำคัญของมุกตลก ที่มุกตลกเล่นออกมาจะขำไม่ขำเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้ล่ะ เป็นประโยคปิดท้ายของมุกตลกต่างๆ ฮาร์ลีย์ควินงงเลยนะคะ อะไรกันนี่ ฉันไม่ get อะ คือเธอเป็นแฟนคลับของพวกเราเหรอ พันช์ไลน์ตอบมาหน้านิ่งนะคะ ฉันไม่ใช่แฟนคลับของใคร ฮาร์ลีย์ก็ไม่อยากต่อปากต่อคำมากนะ นี่เธอหลบไปนะ พวกฉันสองคนจะมาปล้นแบงค์ เออ ฉันก็จะปล้นแบงค์เหมือนกันนี่แหละ และฉันก็จะต้องได้มันก่อนแก ฮาร์ลีย์มองไปที่ชุดสีม่วงสุดแสนจะเด่นตาของพันช์ไลน์ เดี๋ยวนะ ทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้ แคทวูแมนก็สะกิดเลยนะคะ ก็เธอเป็นแฟนใหม่ของโจ๊กเกอร์นะสิ พันช์ไลน์สะแยะยิ้ม ฉันคือ partner คู่หูของเขาต่างหาก แล้วเธอน่ะตลกหรือเปล่า เธอฟังดูไม่น่าใช่คนที่มีอารมณ์ขันเลยนะ พันช์ไลน์ยิ้มตอบกลับค่ะ เธอรู้ไหมอะไรที่น่าตลก ก็คือสิ่งที่ฉันจะทำกับผิวหนังของเธอยังไงล่ะ สิ่งที่ตลกหนามันคือน้ำเสียงต่างๆ แล้วก็ทัศนคติต่างหากโว้ย พันช์ไลน์เธอไม่เห็นด้วยนะคะ จริงเหรอ แค่มีดคมๆไม่กี่อันฉันก็ว่าน่าจะตลกได้ละ ฮาร์ลี่มองแบบปลงเลยนะคะ เธอคือเหยื่อที่โจ๊กเกอร์โดนหลอกอีกสินะ เธอมีความรู้สึกว่าเข้าใจในตัวพันช์ไลน์เป็นอย่างดีค่ะ มองรู้เลยว่าอนาคตของพันช์ไลน์เนี่ยจะเป็นอย่างไร นี่ที่รัก ฉันจะบอกอะไรเธอนะ ไม่กี่ปีต่อจากนี้ หลังจากที่เธอได้ร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำแบบนับครั้งไม่ถ้วน ฉันจะซื้อมาการิต้า แล้วเราก็จะมานั่งจับเข่าคุยกันแบบเพื่อนหญิงกันเลยล่ะ แต่ว่าตอนนี้นะ ฉันจะทุบหัวแกด้วยไอ้คน จนเธอแม่งไม่ตื่นเลย ฮาร์ลีย์พุ่งเข้าโจมตีพันช์ไลน์ด้วยค้อนคู่ใจอย่างรวดเร็ว แต่พันช์ไลน์เธอรออยู่แล้วค่ะ เธอชักมีดออกมารอสวนในทันที ฮาร์ลีย์ก็แอบทึ่งในความรวดเร็วของพันช์ไลน์กับการใช้มีดของเธอ พันช์ไลน์เธอแสดงออกให้เห็นเลยนะคะว่าหมั่นไส้และรอโอกาสนี้มานาน ฮาร์ลีย์งงเลย แล้วนี่ฉันไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจตอนไหนละเนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เพราะเธอน่ะเข้าใกล้โจ๊กเกอร์มากที่สุด นอกจากแบทแมนแล้วก็มีแต่ฮาร์ลีย์ที่อยู่ใกล้ชิดและรู้จักเขาดีที่สุด พันช์ไลน์พูดด้วยความโมโหค่ะ เธอน่ะอยากจะช่วยเขาทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เธออยากจะฉุดให้เขาต่ำลงไปต่างหาก นั่นคือสิ่งที่ฉันโกรธแค้นยังไงล่ะ ฮาร์ลีย์ เธอน่ะรั้งเขาไว้มาเนิ่นนาน ฉันไม่ต้องการให้เขาเปลี่ยน ฉันต้องการเขาในแบบที่เขาเป็น ฮาร์ลีย์ควินฟังแล้วก็พูดยียวนกวนประสาทใส่พันช์ไลน์เลยนะคะ ฮะ นี่เธอเป็นติ่งโจ๊กเกอร์นี่นา นี่ยายหนู ฉันคิดว่าเธอน่ะมีปัญหาแล้วว่ะ ฮาร์ลีย์พูดไปก็กระโดดถีบใส่ลูกน้องพันช์ไลน์ไปหนึ่งที ตอนนี้เธอก็โดนรุมเลยนะคะ พันช์ไลน์ฟังคำพูดยียวนของฮาร์ลีย์ของขึ้นเลยค่ะ เธอน่ะไม่เข้าใจหรอก ไม่มีวันเข้าใจ ทุกๆวันที่เขาออกไปเปลี่ยนแปลงโลกทำให้ทุกคนเห็นว่าแท้จริงแล้วทุกคนก็คือตัวตลกแสดงให้พวกเขาเห็นว่าควรจะหัวเราะใส่ความตาย และทำลายระบบเฮงซวยของสังคมนี้ซะ เธอน่ะสามารถร่วมสร้างอุดมการณ์เดินไปข้างๆเขา แต่ตอนนี้เธอกำลังจะถูกเฉือนด้วยใบมีดของฉัน ด้วยคนที่มาแทนที่เธอ ฮาร์ลีย์ควินหลีตามองเลยนะคะยีนี่มันบ้าไปแล้วหรอมั้งเนี่ย พร้อมหยิบปืนขึ้นมา แล้วเธอรู้ไหม เขาน่ะบอกฉันนะว่าเป็นคนที่ตลกที่สุดที่รู้จักมา พันช์ไลน์เธอยิ้มด้วยความพอใจ นี่คุณน้อง โจ๊กเกอร์เขาก็พูดอย่างนั้นกับแบทแมนด้วย และฉันก็ได้ยินมันชมแม่ชีที่เป็นใบ้แบบนี้แหละ มันก็พูดหลายเรื่องไปทั่วแหละ มันคือเรื่องตลกไงล่ะ พูดเสร็จก็ยิงปืนใส่พันช์ไลน์ค่ะ เธอก็หลบด้วยความรวดเร็ว เฮ้ยหลบได้ไงเนี่ย ฮาร์ลี่ระดมยิงแต่พันช์ไลน์ก็พุ่งเข้าไปหาเธอด้วยความรวดเร็ว โจ๊กเกอร์มันเป็นคนเลว ไม่ใช่คนที่สนุกด้วยเลย มันจะทำร้ายเธอแน่นอน พันช์ไลน์วิ่งสวนตัวผ่านฮาร์ลี่ไปด้านหลังอย่างรวดเร็ว พร้อมใช้มีดคู่ใจปาดคอฮาร์ลี่ที่ไม่ทันตั้งตัวค่ะ เขาก็อาจจะทำร้ายหรือไม่นะ แต่ว่าฉันนี่แหละจะทำร้ายเธอก่อนแล้วกัน ฮาร์ลี่รีบเอามือกุมคอกระอักสำลักเลือดที่กำลังทะลักออกมา พันช์ไลน์ยืนมองคู่ต่อสู้ที่ค่อยๆล้มลง ฮาร์ลีย์ควินเสียท่าเขาแล้วค่ะ ไหนและการ comeback ของเธอยายฮาร์ลีย์ควินคนที่ปากไวๆนะ พูดไม่ออกเลยล่ะสิ ก็เลือดทะลักเสียขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ พันช์ไลน์เตะปืนที่ฮาร์ลีย์ถือไว้ แล้วเรียกลูกสมุนของเธอให้เปิดประตูท่อระบายน้ำเพื่อที่จะโยนเธอทิ้งไปค่ะฮาร์ลีย์ทำได้แค่กระอักเลือดและยอมรับในชะตากรรมที่ตัวเองกำลังจะตาย เธอถูกโยนลงท่อระบายน้ำ การต่อสู้ครั้งนี้ได้จบลงไปแล้ว พันช์ไลน์สามารถเอาชนะรุ่นพี่อย่างฮาร์ลีย์ควินไปได้ เธอไม่รอช้า มุ่งหน้าไปทำภารกิจต่อไปของเธอ หลังจากนั้นฮาร์ลีย์ควินก็หายไปยาวๆกันเลยค่ะ จนแฟนๆเนี่ยเริ่มเป็นห่วงละ แต่เมื่อครั้งที่แบทแมนพลาดท่าให้กับพันช์ไลน์ในการโดนพิษทำให้เขาเกิดภาพหลอน ฮาร์ลีย์ก็โผล่เข้ามาช่วยเขาไว้ค่ะ พร้อมกับรอยแผลที่เย็บตรงคอนะคะ ตายยากจริงๆเลยนะ ฮาร์ลีย์ควินเธอพาแบทแมนมายังสถานที่หลบภัยส่วนตัวของเธอค่ะ มันคือสวนลับของไอวี่ สถานที่ลับๆของทั้งคู่ และที่ฮาร์ลีย์ควินพาแบทแมนมาก็เพื่อจะให้เขาฟื้นตัวจากยาถอนพิษที่เธอให้เขาค่ะ เพราะตัวเธอเองเนี่ยก็มีความสามารถในการทนพิษ ก็ต้องขอบคุณไอวี่เพื่อนสาวที่มอบยาให้กับเธอ ฮาร์ลีย์ก็หวังว่าจะช่วยแบทแมนนะคะ เลยพาเข้ามาหลบพักฟื้นที่สวนลับแห่งนี้ พันช์ไลน์ก็ยังตามมาเจอจนได้นะคะ แน่นอนค่ะว่าจากการแนะนำของโจ๊กเกอร์ อยากจะจัดการฮาร์ลีย์ก็ต้องไปจัดการที่หัวใจ แหม รู้ดีจริงๆนะ ในขณะที่ฮาร์ลีย์กำลังคุยอยู่คนเดียวเพ้อถึงไอวี่นะคะ เพราะว่าแบทแมนน่ะสลบเหมือดไปแล้ว ใครจะช่วยเธอนะทีนี้ แล้วพันช์ไลน์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาค่ะ เธอถือปืนไฟมาเสียด้วย ฮาร์ลีย์ควินก็นึกว่าไอวี่นะคะ เพราะว่านี่มันสถานที่ลับๆของพวกเธอนี่นา เธอคิดว่าพาแบทแมนมาที่นี่แล้วเพื่อนสาวของเธอจะออกมางั้นเหรอ น่ารักจริงเชียว แต่ฮาร์ลีย์เธอนี่เลือกสถานที่ที่มันติดไฟยากหน่อยจะดีกว่านะทีหลังเนี่ย ฮาร์ลีย์ถึงกับตกใจเลยค่ะ เยพันช์ไลน์เซ็งเลยนะคะ ตามรังควานไม่เลิก แล้วพันช์ไลน์ก็เปิดฉากยิงปืนไฟที่ใส่ทั้งแบทแมนและฮาร์ลีย์ ฮาร์ลีย์เองก็ต้องรีบอุ้มแบทแมนหนีนะคะ แบกเขาวิ่งแบบหนีหัวซุกหัวซุนเลยนะ ทำไมนายหนักอย่างนี้ล่ะแบทแมน พูดจบก็โยนแบทแมนทิ้งเลยค่ะ เมื่อไหร่นายจะตื่นเนี่ยแบทแมน ซึ่งตอนนี้แบทแมนที่สลบไปก็จากยาที่ได้กินนะคะ ในหัวเขาตอนนี้ก็เกิดภาพหลอน เขาก็ต้องไปสู้ไปผจญภัยกับเรื่องต่างๆในหัวของเขานะคะ แบทแมนช่วยเธอไม่ได้หรอกนะยีตัวตลกเอ้ย มันช่วยใครไม่ได้หรอก พิษนั่นน่ะใช้เวลาเป็นวันๆในการรักษาให้เป็นปกติ กว่าจะถึงเวลานั้น มันก็ไม่มีเมืองให้เหลือให้ปกป้องแล้วล่ะ เลิกซ่อนอยู่ข้างหลังฮีโร่ที่จบเห่แบบนี้ไปเหอะ พันช์ไลน์เธอมั่นใจและก็เชื่อในสารพิษของเธอนะคะว่าจะเล่นงานแบทแมนได้พอที่จะทำให้แผนของโจ๊กเกอร์เนี่ยสำเร็จโดยไม่มีแบทแมนมาขวาง เออได้ งั้นฉันจะหลบอยู่หลังปืนนี้แล้วกัน ฮาร์ลีย์ระดมยิงปืนใส่พันช์ไลน์ค่ะ ปืนไฟของเธอเนี่ยพังยับเลย รู้ไหมยายพันชี่ ฉันน่ะเริ่มจะไม่ชอบขี้หน้าเธอมากๆแล้วล่ะนะ สองสาวประชันหน้ากัน ฮาร์ลีย์ยังคงหัวร้อนจากการที่พลาดท่าให้พันช์ไลน์ในครั้งที่แล้ว เพราะเธอเองก็ไม่ได้ทันตั้งตัว เสียท่าให้รุ่นน้องไปแบบเขินๆ ฮาร์ลีย์จึงพูดขึ้นว่าพยายามจะปาดคอฉันแล้วก็เรื่องหนึ่ง นี่พยายามจะมาเผาสถานที่ที่ฉันชอบ ที่เดียวในเมืองเฮงซวยนี้เนี่ยนะ ไม่รู้จริงๆว่าไอ้โจ๊กเกอร์มันไปปั่นหัวเธออีท่าไหนให้มาลงเอยแบบนี้ พันช์ไลน์ทำหน้าเข้มเลยค่ะ เธอไม่จำเป็นต้องใช้ปืนไฟเพื่อฆ่าฮาร์ลีย์นะคะ ทั้งคู่พุ่งเข้าสู้กันในที่สุดที่รัก ครั้งก่อนน่ะ ฉันเผลออ่อนข้อให้เธอนะ ขอให้รู้ไว้ ครั้งนี้ฉันจะไม่ยั้งแล้วนะ เพิ่งพูดไปไม่เท่าไหร่นะคะ โดนพันช์ไลน์สอกใส่เลยค่ะแหมฮาร์ลีย์ไหนบอกเอาจริงนะ พันช์ไลน์ก็เลยพูดขึ้นมาว่า เธอน่ะคิดว่าตัวเองสำคัญนักสินะ หลังจากที่เลิกกับโจ๊กเกอร์แล้วมาเป็นพวกเดียวกับฮีโร่เนี่ย ฮาร์ลีย์ก็ยิ่งหัวร้อนเลยนะคะ แทงใจดำ หล่อนนะไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะยายเด็กเมื่อวันซืน แต่พันช์ไลน์เขารู้ค่ะ ใครๆก็รู้ แฟนดีซีทุกคนรู้ พันช์ไลน์ได้โอกาสเล่าถึงประวัติของฮาร์ลีย์ควินเพื่อจี้ใจดำเข้าไปอีก ฮาร์ลีนควินเซล หญิงสาวอนาคตไกลที่มีโอกาสได้ทำงานที่โรงพยาบาลอาร์คัม ที่ที่เธอได้พบกับโจ๊กเกอร์ และพบว่าภายใต้ความน่ากลัวนั้น มีชายที่น่าสงสารคนหนึ่ง ถ้าเพียงแต่แบทแมนได้ออกไปจากทาง พวกเขาก็จะมีชีวิตด้วยกันอย่าง happy ending เธอจึงพาเขาหนีจากโรงพยาบาล และกลายมาเป็นคนรักของเขา แต่ว่าเธอเนี่ยมันโง่จนไม่รู้ว่าตัวเธอน่ะเป็นแค่ทางผ่านโดนหลอกใช้ พูดไปก็เตะฮาร์ลีย์ควินกระเด็นเลยค่ะ ฮาร์ลีย์อยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมมาก เงยหน้าถามเลย แล้วเธอน่ะคิดว่าเธอเป็นใครกันล่ะ ในตอนนี้สองสาวก็เริ่มขิงประวัติ origin ใส่กันแล้วค่ะ พันช์ไลน์เธอก็เล่าว่าตัวเธอเองมีที่มาอย่างไรนะคะ เป็นเด็กสาวที่เชื่อมั่นในผลงานของโจ๊กเกอร์ ซึ่งตรงนี้ทาง Channel Ivy Bee ก็ได้ทำคลิป ประวัติ origin ของเธอไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูกันแบบละเอียดได้ พันช์ไลน์เล่าต่อค่ะว่าตัวเธอเองเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าให้ได้เลย จนกระทั่งได้เห็นโจ๊กเกอร์ในคลิป ได้ยินคำพูดของเขา เธอใช้เวลาเนิ่นนานในการตามหาเพื่อจะขอร่วมอุดมการณ์แล้วก็เวลาอีกพักใหญ่เพื่อพิสูจน์ให้โจ๊กเห็นว่าเธอน่ะเอาจริงไม่ได้มาเล่น เธอเชื่อในอุดมการณ์และจุดยืนของโจ๊กเกอร์ เธอนี่แหละจะอยู่เคียงข้างเขา เมื่อโจ๊กเกอร์ได้ฆ่าแบทแมนไป ทั้งคู่จะสร้างสงครามยึดเมืองไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกๆคนจะได้รับสารของโจ๊กเกอร์ ฮาร์ลี่ฟังพันช์ไลน์เยินยอโจ๊กเกอร์จนเธอต้องลุกเลยค่ะ แหมขอพูดอะไรหน่อยนะ เธอรู้ไหม ฉันน่ะสงสารเธอจริงๆ ยีหนู เธอยังมองไม่เห็นอีกเหรอว่าเราน่ะเหมือนกัน ฉันเคยคิดว่ามิสเตอร์เจมีหัวใจ ส่วนเธอก็คิดว่าเขาน่ะมีสมอง แต่โจ๊กเกอร์น่ะมันไม่ได้ทำเพื่อเหตุผลอะไรที่เธอคิดว่าเขาทำหรอกนะ เพื่ออุดมการณ์อะไรน่ะ ไม่มี มันแม่งไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นแหละ มันชอบปั่นหัวคนเล่น แล้วมันก็กำลังปั่นหัวเธออยู่ พันช์ไลน์สะดุ้งเลยค่ะ เธอโกรธมากเลยนะ ไม่จริง แกน่ะไม่เข้าใจหรอก ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโง่แบบแกนะฮาร์ลี่ ฮาร์ลี่ชกพันช์ไลน์ไปหนึ่งหมัดค่ะนางเด็กปากดี ทั้งคู่เปิดฉากสู้กันอีกรอบ แต่คราวนี้ฮาร์ลีย์ใส่แบบไม่ยั้งเลย เธอหลบหลีกการโจมตีของพันช์ไลน์ได้อย่างรวดเร็ว เตะเสยคางไปหนึ่งที จนพันช์ไลน์ร่วงไปนอนกับพื้น ฮาร์ลีย์ก็กระโดดตามไปตบต่อ ฉันน่ะสงสารแกนะพันชี่ แต่ไม่สงสารจนไม่สามารถเตะตูดแกได้ว่ะฮาร์ลีย์ซัดหนึ่งหมัดไปที่หน้าพันช์ไลน์มันไม่มีอะไรตลกหรอกนะ โจ๊กเกอร์น่ะมันไม่สนใจใครมากกว่าไอ้เจ้าแบทแมนโง่นั่นหรอก ฮาร์ลีย์ก็ระดมต่อยพันช์ไลน์รัวๆเลยค่ะ แล้วพันช์ไลน์ก็สวนหมัดเสยคางฮาร์ลีย์ปลิวเลย ไม่จริง แกน่ะคิดผิดแล้ว แล้วฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็น พันช์ไลน์รีบวิ่งไปเลยค่ะ เธอมุ่งหน้าไปหวังจะฆ่าแบทแมน เพื่อพิสูจน์ให้ฮาร์ลีย์เห็นไปเลยว่า หลังจากที่เธอฆ่าแบทแมนแล้วเนี่ย อุดมการณ์ของโจ๊กเกอร์จะยังคงเป็นแบบที่เธอเชื่อมั่นอยู่ดี แล้วจู่ๆแบทแมนก็สะดุ้งเฮือดขึ้นมานะคะ หลังจากที่เขาต่อสู้กับฝันร้ายในใจ ยาพิษได้หมดออกไปจากระบบร่างกายของเขาแล้วค่ะ พันช์ไลน์ถึงกับชะงัก เป็นไปไม่ได้ นายฟื้นขึ้นมาได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ ไม่จริง พันช์ไลน์ถึงกับเหวอเลยนะคะ ความมั่นใจในตัวเองที่เกินไปแล้วก็ความอ่อนประสบการณ์ของเธอเนี่ย มันทำให้เป็นจุดอ่อนใหญ่ของเธอเลยนะ มันเป็นไปได้สิ เพราะฉันน่ะคือ
I'm Batman.
ฮาร์ลี่นี่ก็บ่นอุบอิบเลยนะคะ เบื่อที่จะฟังพันช์ไลน์พูดมามากแล้วนะ แบทแมนตื่นได้เสียทีนะคะ แล้วแบทแมนเขาก็อุ้มพันช์ไลน์ไปเพื่อจับเธอเข้าคุกนะคะ การต่อสู้ในครั้งนี้ก็จบลงไปสำหรับพันช์ไลน์และฮาร์ลีย์ควินเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการต่อสู้ของคู่นี้ เรียกว่ายกแรกเนี่ยพันช์ไลน์เอาชนะไปได้ แต่ในยกที่2ฮาร์ลีย์ก็เอาคืนได้สำเร็จ แม้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากแบทแมนในตอนท้าย แต่ก็เพราะว่าฮาร์ลีย์นะคะเป็นคนที่ช่วยชีวิตแบทแมนไว้ ดังนั้นในแมตช์นี้จึงถือว่าฮาร์ลีย์แก้มือได้สำเร็จแล้วกัน ฮาร์ลีย์เนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจหัวอกพันช์ไลน์นะคะ เพราะว่าเธอก็คือคนที่ใกล้ชิดโจ๊กเกอร์มากที่สุด เหมือนทำให้เธอเห็นตัวเองในสมัยก่อนยังไงอย่างนั้น ในการเจอกันครั้งแรกเธอยังใส่ไม่เต็มที่ เพราะอาจจะเห็นว่าน้องเนี่ยยังใหม่ ยังน่าจะไร้ประสบการณ์แต่เปล่าเลยนะคะพันช์ไลน์เนี่ย เธอเด็ดขาดมาก มีโอกาสเธอปาดไม่ยั้ง แต่อาจจะเสียหน่อยตรงที่ขาดประสบการณ์ จะเห็นได้ว่าแค่เห็นแบทแมนฟื้นขึ้นมาก็ทำเธอช็อกไปเลยทีเดียว ประสบการณ์การต่อสู้กับเหล่าฮีโร่เนี่ยพันช์ไลน์ยังอ่อนอยู่มาก ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าสองสาวเนี่ยจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ในการเจอกันครั้งต่อไปจะเป็นในรูปแบบไหน คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ